พี่จุง ผมใช่ไหมครับ ผมอยาก ตอนนี้อะที่ ด้วย รู้สึกว่ามันไปทำงานอย่างเดียวแต่แบบไม่ได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วแบบประเทศเขามีอะไรบ้างอะไร ก็เลยแบบเลยอยากลองไปดูว่าแบบมันมีอะไรกันแน่ พี่ดังไปไหนคะ คะเนาะ พี่ดังไปไหนคะ ไม่รู้ พี่จะรู้ไหม พี่ดังไปไหนต้องถามพี่ดังนะครับ ครับผมพี่จุงขอกำลังใจไปเรียนหน่อยได้ครับผมก็สำหรับใครที่เพิ่งมาจาก School Ranger นะแบบไปทัวร์แบบ หลายภาคเลยนะภาคใต้ภาคอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็อยากจะอวยพรให้น้องๆทุกคนนะครับผมก็ตั้งใจเรียนนะครับผมขอให้ได้เกรดดีๆตามที่พยายามเลยนะครับผมตามที่ตัวเองแบบพยายาม ทำเลยนะครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผม แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ แล้วก็สำหรับเด็กที่ในวัยเรียนเนี่ยผมขอให้การรับผิดชอบที่สูงที่สุดในวัยนี้ก็คือการเรียนนะครับ ใช่หวังว่านะหวังว่า ใช่ แล้วถ้าแนะนำนะ แนะนำอย่างหนึ่งนะ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเรา ชอบอะไรกันแน่เนี่ยในวัยนี้นะ สำหรับพี่นะ ก็แค่ไปลองทำอะไรใหม่ๆเว้ย มันอาจจะดูง่ายหรือว่ามันอาจจะไปดูสอนนะเว้ยแต่แบบไปทำอะไรใหม่ๆเลยทำไปเลย ทำไปเถอะ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราชอบอะไรกันแน่อะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าพี่กลับย้อนกลับไปในอดีตอะหรือว่าแบบในวัยมัธยมเนี่ยพี่จะรู้สึกว่าแบบ ทำไมพี่ไม่ทำอย่างนี้ทำไมพี่ไม่ทำอย่างนั้นวะแบบอารมณ์แบบ น่าจะไปลงคอร์สเรียนตรงนี้นะน่าจะไป เรียนภาษานะน่าจะไปแบบ <laughs> เก็ตปะคือแบบน่าจะแบบไป อะไรอะ ไปเรียนลงแบบไปเรียนเต้นตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยหรือว่าไป เรียนร้องเพลงเรียน อะไรเดีย เรียนพวก instrument อะไรเงี้ยแบบกีตาร์แบบกลองอะไรเงี้ยครับ พี่จุงว่าวิสานบอแมน นะครับ Will you do Gento challenge? Gento? Gento! Gento! Actually, I did it already in the TikTok, guys. You can go and watch in the TikTok. 对，还有机会去中国吗？现在没有安排，但是我想去。
我想去上海，再一次，是因为那时间真的很好的。我在上海的时候真的很好的时间，真的很好玩的。我认识很多人那边，有很多韩国人的朋友、中国人的朋友、日本的朋友，有很多人，每个人对我真的很好，真的很好。唉，很想啊，很想，我不想说到了，啊，要哭了。唉。对对对。好的ตอนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินก่อนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยตอนนี้ทำ IF อยู่เป็น IF แบบ เป็น IF แบบไม่กินข้าวอะไรเลย แล้วก็กินมื้อเดียวต่อวันนะ แต่กินมื้อเดียวต่อวันก็คือแบบอัดๆไป1 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนทำแบบ ประมาณ23/1ใช่ เพราะว่ามันมีอะไรที่เราต้องทำ แล้วก็แบบนอกนั้นก็ต้องออกไปแบบไปวิ่งตอนเช้า แล้วก็ออกไปออกกำลังกายอะไรไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ที่ทั้งหมดที่ผมทำมาเนี่ย ที่ผมพูดมาเนี่ยคือผมทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วในวันนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย